เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะไปตรวจที่เกิดเหตุคนร้ายยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ ราย ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม หลังมีพยานเห็นรถยนต์ต้องสงสัยก่อนเกิดเหตุค่ะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจ อี โอ ดี ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บกว่า ยี่สิบสี่ คนโดยจากการสอบสวนผู้บาดเจ็บให้การว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นสองครั้งและมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุมีผู้เห็นรถยนต์ต้องสงสัยจำนวนสี่คันเป็นรถกระบะสีเทาเข้มหนึ่งคันและรถยนต์อีกสามคันไม่ทราบทะเบียนขับตระเวนโดยรอบจุดเกิดเหตุเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายใช้เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากแยกคอกวัวเข้ามาทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและยิงปืนอีกหลายนัดก่อนหลบหนีขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลสำราญราษฎร์และชนะสงครามกำลังตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดและพยานแวดล้อมอื่นๆโดยเฉพาะรถยนต์ต้องสงสัยจากคำให้การของพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมประชุม conference โดยกำชับให้ทีมแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังทุกจุดชุมนุมซึ่งได้เตรียมแพทย์และโรงพยาบาลไว้รองรับหากมีเหตุรุนแรงทั้งนี้จากข้อมูลผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมทางการเมืองสรุปตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้บาดเจ็บ แปดร้อยยี่สิบแปด คน เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คน และรักษาตัวในโรงพยาบาล สิบหก คน